สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะมาลงลาวพัฒนาสูตรนี้ให้ก่อนครับ สำหรับลาวพัฒนา3ตัวบน แล้วก็สูตรหลักร้อยบน ลาวสูตรนี้นี่มีสูตรเดียวเนี่ยครับที่ดีที่สุด ก็จะว่า มาคำนวณให้เหมือนเดิมครับสำหรับงวดวันที่17สำหรับลาวพัฒนาสูตรนี้ ทั้งงวดที่ผ่านมาก็เลขก็เข้าไปตรงนี้ครับ4647ตรงนี้ ตรงนี้ก็มา4ตรงนี้ก็มา หลัก10กับหลักหน่วย บางคนบอกว่าสูตรนี้หลุดหมดเลยงวดที่ผ่านมา สำหรับลาวพัฒนาแต่ผมว่าไม่ได้หลุด ตัวเลขก็ยังมาดีอยู่ครับมาครบทุกตัวอยู่ ถ้าท่านจับดีๆครับตัวเลขมันก็อยู่ในกลุ่มนี้แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมากมายครับสำหรับตัวเลข ถ้าเข้ามาแนวนี้ก็แสดงว่า ในนี้ก็ต้องมี คู่หนึ่งแหละอยู่ในนี้ ทั้งหมดที่ผ่านมาก็3ตัวบนเหมือนกันครับเพราะเลขออกที่647ตรงนี้ ก็3ตัวตรงนี้ก็ได้7447สูตรนี้ไม่ได้หลุดนะครับ มีบางคนเข้าใจว่าสูตรหลุดหมด ก็อยากให้ท่านดูให้มัน หลายๆตัวหน่อยครับเราอย่าไปดูเฉพาะ แถวตรงนี้ที่มีเลข3ตัว หลักร้อยฝั่งนี้มันมาได้ทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ครับสำหรับลาวพัฒนาสูตรนี้ ถ้าไม่มาฝั่งนี้ก็จะมาฝั่งนี้ก็มีเลขอยู่แค่นี้ครับ บางครั้งก็ไม่ค่อยเข้าใจว่า เลขหลุด เลขมันไม่ได้หลุดนะครับเลขก็มาอยู่ต่อเนื่องอยู่ ถ้างวดนี้ก็จะเป็นงวดที่8นะครับ เข้ามา7งวดติดสำหรับสูตรนี้ ก็เหมือนเดิมครับ ก็จะใช้เลขข้ามเลขนะครับ งวดที่ผ่านมาที่ออก4647ผมก็ใช้เลข805ก่อนแล้วก็ตามด้วย564นี่ครับ805แล้วก็564งวดนี้ก็จะใช้ ตัวเลขเนี่ยครับ967แล้วก็244เราเริ่มจาก967ก่อน967แล้วก็ตามด้วย244นี่ครับ 967 แล้วก็244มันจะเป็นเลขข้ามเลขกันนะครับ ก็บวก3ตัวข้างหน้าก่อน ตรงนี้ก็จะได้53ตรงนี้ก็จะได้68ตรงนี้ได้8ได้4แล้วก็จะได้2งวดนี้ได้เลข2ครับ ได้เลข2แล้วก็เอา2มาตั้งครับ2นับเพิ่มไป2ก็จะเป็น4 4นับเพิ่มมา1แต้มก็จะเป็น5 5นับเพิ่มไป3จะเป็น8 8นับเพิ่มมา1ก็จะเป็น9 9นับเพิ่มมา2ก็จะเป็น11ก็แต่1เนี่ยครับ ทีนี้ก็เอาเลขเป็นคู่ๆนะครับบวกกันอีกทีนึง ทีนี้จะได้6ได้3ได้0ครับ สำหรับงวดนี้ จะได้630ตรงนี้มาได้ทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักสิบครับบางครั้งก็มาคู่กัน นี่ครับ อันนี้ได้630ส่วนตรงนี้ตัวเลขไม่ตรงกันครับ อย่างงวดที่ผ่านมาถ้าเลขมันตรงกันมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ แล้วตรงนี้ก็ได้2 2 4 5 8 9 11ก็จะได้630แบบนี้ครับ ถ้าตรงนี้มี2ท่านก็ลองจับตรงนี้ดู อันนี้จะเป็นงวดที่8ครับก็ไม่รู้ว่าจะมาอีกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า ถือว่าสูตรนี้นี่เดินมายาวจริงๆครับ เดินยาวจริงๆสูตรนี้ แล้วก็อย่าลืม เลขรัฐบาลไทยเราด้วยครับ เพราะว่าเลขรัฐบาลไทยเราก็ออกไปที่ เนี่ยครับ377ก็ซื้อ37 73ไว้ก็ดีเหมือนกัน3663แล้วก็50อย่างเงี้ย เพราะเลขพวกนี้มันมักจะมาออกหวย ลาวเนี่ยครับชอบออกตามหลังหวยไทยเรา ก็เอาไปพิจารณาดูครับสำหรับสูตร ลาวพัฒนาสูตรหลักร้อย บนสูตรนี้ครับ ก็จะเตือนท่านว่าทุกสูตรมีเข้ามีหลุดครับ ก็ให้ไปพิจารณาเอาครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาสูตรนี้ ผมกลัวอย่างเดียวกลัวมันจะหลุดนะครับเพราะว่า งวดนี้มันเข้าเยอะเกินไปนะงวดที่8แล้ว ก็ยังไงก็ลองเอาไว้พิจารณาดูครับสำหรับลาวพัฒนาสูตรนี้ สูตรทุกสูตรครับมีเข้ามีหลุด ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับสำหรับสูตรนี้ เดี๋ยวจะลอง เอาสูตรอื่นมาลงให้ดูใหม่ครับเพราะมันมี สูตร ลาวพัฒนาอีกสูตรหนึ่ง เป็นสูตรเดิมครับสูตรร้อยมาลัย แต่ว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้ลง เดี๋ยวผมจะเอาให้ท่านดู เพราะเลขมันไม่เข้าไปงวดหนึ่งผมก็เลยไม่ได้ลง ทีนี้พอกลับมาคำนวณใหม่ผมจะให้ท่านดูตัวเลขก่อน นี่ครับ แล้วเราก็ไม่ได้ลงแล้วก็ไม่ได้ดู สูตรร้อยมาลัยสูตรนี้เลขออกไปที่อะไรครับ46 47สำหรับลาวพัฒนาแล้วนี่ครับ เข้าตรงๆตรงนี้ครับ เพราะว่าสูตรนี้ผมก็ ลงอยู่ งวดก่อนมันไม่เข้าผมก็เลยไม่ลง พอกลับมาคำนวณใหม่กันเนี่ยครับ เขาก็เริ่มเข้ามาอีกแล้ว สำหรับสูตรนี้ ก็เข้าทั้ง6ทั้ง7นี่ครับตรงนี้ก็มาครบ3ตัวเลย4 6 4 7เข้าที่6 4 7ตรงนี้ก็มา0ก็หลักร้อย ตรงนี้ก็มีหลักร้อย นี่ครับมีเลขอยู่3จุด แล้วเด่น6กับ0เลยตรงนี้ก็เด่น0กับ4ถือว่าสูตรนี้นี่มาดีแล้วครับ สูตรร้อยมาลัยสูตรใหม่สูตรนี้ เดี๋ยวผมจะมาลงให้ครับแต่ผมให้ท่านเอาสูตรหลักร้อยสูตรนี้ไปไว้พิจารณาดูก่อนครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับก็ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ เฮงๆรวยๆทุกๆคนครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน วันจันทร์ครับที่17ขอบคุณครับ